สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับกองทัพนักกีฬาไทยค่ะ ที่ได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกนะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ปรบมือให้เลยค่ะ หลายๆประเภทกีฬานะคะ เราก็เก็บเหรียญกลับบ้านเราได้นะคะ ทำให้คนไทยมีความสุขมากจริงๆนะคะ เราก็ช่วยเชียร์ไปด้วยแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปแข่งกับเขานะคะ แต่ว่าคนไทยมีความสุขมากๆจริงๆค่ะ ไม่ว่านักกีฬาจะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญนะคะ เราเอาใจช่วยเสมอค่ะ โอลิมปิกจบแล้ว แต่ว่าควันหลงจากโอลิมปิกก็คืออาหารนะคะ เป็นมัฟฟินช็อกโกแลตนะคะ ที่มีไส้ลาวาเยิ้มๆค่ะ เป็นไวรัลสุดๆในตอนนี้เลยนะคะ เล็กแกะสูตรมาให้คุณผู้ชมแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำมัฟฟินเหมือนที่นักกีฬาได้ทานกันที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ไม่คล้ายก็ใกล้เคียงค่ะ ก่อนไปรับชมส่วนผสม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เล็กด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมได้เลยค่ะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะ จะมีไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งลูกค่ะ ตามมาด้วยกลิ่นวานิลา โยเกิร์ตรสธรรมชาติ เนยจืดละลายค่ะ นมข้นจืด น้ำตาลทรายขาวป่นละเอียดนะคะ และตามมาด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ ในส่วนของแป้งนะคะ จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ตามมาด้วยผงโกโก้ค่ะ แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตคูเวนเจอร์นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความอร่อยนะคะ ในสูตรนี้ด้วยผงกาแฟบดละเอียดค่ะ เกลือป่นละเอียดนะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟู ในส่วนของกานาชนะคะ เราจะใช้เกลือป่นค่ะ ตามมาด้วยช็อกโกแลตคูเวนเจอร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยนมสดค่ะ รสจืดเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ส่วนผสมเราจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อความอร่อยนะคะ เตรียมของแล้วไปลงมือทำกับเล็กค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาผสมของแห้งค่ะ ในสูตรนี้นะคะทำง่ายมากๆ ไม่ใช้โถตีเลยนะคะ เราใช้ตะกร้อมือเพียงตัวเดียวก็สามารถทำมัฟฟินสูตรนี้ได้ค่ะ เล็กใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ และตามมาด้วยผงโกโก้ค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ ผงฟูค่ะ เกลือป่นละเอียดค่ะ เพิ่มความอร่อยในสูตรนี้นะคะ ด้วยผงกาแฟละเอียดค่ะ ถ้าไม่ทานกาแฟก็ทดแทนผงกาแฟเพิ่มเป็นโกโก้ได้นะคะ ตอนนี้เราใช้ตะกร้อมือผสมของแห้งให้เข้ากัน จะนำไปร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวมัฟฟินเองเนี่ยไม่ต้องการเนื้อละเอียดเหมือนเค้กนะคะ เพราะฉะนั้นเราผสมด้วยตะกร้อมือแบบนี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ มัฟฟินสูตรนี้นี่พรีเมียมมากๆเลยนะคะ เราใช้แต่ของดีเนาะ ตัวช็อกโกแลตเองก็เป็น Couverture นะคะ ก็คือช็อกโกแลตแท้นั่นเองนะคะ วันนี้เล็กใช้ช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ค่อนข้างจะ dark นิดๆเนาะ มีความขมหน่อยๆค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ชอบทานขมจะใช้เป็นช็อกโกแลต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ช็อกโกแลตนมเนาะ ก็จะมีความหวานนิดนึง แต่ถ้าเกิดใช้เป็นช็อกโกแลต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันหวาน ก็อาจจะต้องลดในส่วนของน้ำตาลลงนะคะ เราผสมในส่วนของแห้งให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนให้แน่ใจนะคะว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ตอนนี้เราก็ไปเตรียมส่วนผสมของของเปียกกันค่ะ ส่วนผสมของเปียกนะคะ เราก็จะเริ่มจากไข่ไก่ค่ะ เล็กใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ในส่วนนี้ขอเป็นไข่ไก่สดนะคะ เพราะว่าเราใช้ไข่ไก่แค่หนึ่งฟองเนาะ ไข่ไก่จะต้องสดขนมจะได้ฟูสวยค่ะ แล้วก็ไม่คาวด้วยนะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาวป่นละเอียดค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ตอนนี้เราก็จะตีน้ำตาลกับไข่ไก่ให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องถึงกับฟูเนาะ ตีแค่พอเขาเข้ากันแบบนี้ก็พอค่ะ เห็นไหมคะว่าสูตรมัฟฟินตัวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็รสชาติเนี่ยต้องบอกว่า อร่อยแสงออกปากนะ เล็กพูดแบบนี้เลย เพราะว่าหลังจากที่เล็ก ลองทำไปแล้วรอบนึงเนาะ รู้สึกว่ากัดคำแรกก็คือแบบ อื้อหือ ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ช็อกโกแลตก็คือเข้มข้นสุดๆเลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนช็อกโกแลต lover เนี่ยจะต้องชอบเมนูนี้มากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำตาลเราละลายเรียบร้อยแล้วเนาะ เล็กจะเติมในส่วนของกลิ่นวานิลาค่ะ เพิ่มในส่วนของโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเนี่ยเข้ากับช็อกโกแลตมากๆเลยนะคะ แล้วก็เค้กที่มีส่วนผสมของผลไม้นะคะ โยเกิร์ตก็เข้ากันมากๆค่ะ โยเกิร์ตเนี่ยจะทำให้ตัวเค้กนุ่มฟูนั่นเองนะคะ เนื้อจะได้ไม่กระด้างเนาะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ถ้าไม่มีนมข้นจืดจะใช้เป็นนมสดรสธรรมชาติก็ได้นะคะ เป็นนมสดรสจืดเนาะ แล้วก็ตามด้วยเนยจืดละลายค่ะ เนยจืดละลายเล็กนำเข้าไมโครเวฟ สามสิบ วินะคะ แล้วก็พักให้เย็นก่อนนะ ใช้แบบร้อนๆไม่ได้นะคะ ต้องให้เย็นก่อน ตอนนี้คนให้เข้ากันแบบนี้ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย เราไม่ต้องการส่วนผสมแบบว่ายุ่งยากขั้นตอนเยอะอะไรอย่างนี้ ทำแบบนี้ง่ายสุดๆเลย แล้วก็เครื่องตีเค้กก็ไม่ต้องด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ผสมส่วนของแห้งก็คือแป้งเค้กนะคะ ที่เราผสมไว้ช่วงแรกเนาะ ตอนนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ มัฟฟินตัวนี้เป็นไวรัลมากๆเลยนะคะ นักกีฬาที่ไปแข่งมหกรรมโอลิมปิกเขาพูดถึงตัวมัฟฟินตัวนี้กันเยอะมากเลยนะคะ ทำให้เราอดใจไม่ได้ที่จะต้องมาขึ้นสูตรให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ เล็กเองก็ไม่ได้ทานต้นฉบับนะ แต่ว่าเราก็มีสูตรมัฟฟินที่ดีๆอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ เราก็มา apply ให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันใกล้เคียงกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือว่า texture เนาะในส่วนของ โอลิมปิกมัฟฟินช็อกโกแลตนะคะ เราต้องลองทำดูนะ สูตรนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเรียกว่ามันอร่อยมากเลย ตอนนี้เราผสมแป้งในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คนจนกระทั่งหมดเม็ดแป้งเนาะ ตอนนี้ไป warm เตารอได้เลยนะคะ เล็กใช้อุณหภูมินะคะ สองร้อยยี่สิบ ก่อนนะในช่วงแรก เพราะว่าเล็กอยากให้ตัวมัฟฟินนะคะ หน้าเขานูนเนาะ แล้วแต่เตานะคะ บางบ้านอาจจะใช้ไฟที่ สองร้อย แล้วแต่ขนาดเตาต้องพูดอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านทำอุณหภูมิร้อนไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ใช้ไฟบนล่างเปิดพัดลมด้วยนะคะ วอร์มเตาไว้อย่างน้อย สิบห้า นาทีก่อนที่จะนำขนมเข้าอบค่ะ เดี๋ยวเล็กผสมแป้งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ในส่วนของช็อกโกแลตคูเวนเจอร์วันนี้เล็กใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะใส่ลงไปในแป้งแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งจะเก็บไว้ท็อปปิ้งด้านบนมัฟฟินค่ะ ตอนนี้ก็ขอผสมแป้งก่อนนะคะ ให้มันเข้ากันดี เพราะว่าถ้าผสมไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราไปอบเนี่ยเนยมันจะแยกชั้นนะคะ เดี๋ยวตัวมัฟฟินเราจะเป็นไต สูตรนี้ทำได้ประมาณ หก ถ้วยนะคะ ไม่เยอะมาก แต่ว่ารับประกันว่ารสชาติเนี่ยเล็กให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ อร่อยมาก โอเคค่ะ ตอนที่เราจะเติมในส่วนของดาร์กช็อกโกแลตลงไปค่ะ ใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอเนาะ ต้องเหลือไว้แต่งหน้าด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้เราไปเตรียมถ้วยมัฟฟินนะ อย่าลืมนะคะ วอร์มเตารอไว้เลยค่ะ วันนี้เล็กใช้กระทงทิวลิปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องมีถ้วยฟอยล์แบบนี้รองด้วยเนาะ หรือว่าถ้าไม่มีถ้วยฟอยล์อ่ะ จะใช้เป็นถ้วยกระดาษปาเนสโทนแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เราใช้สกู๊ปตักนะคะ สกู๊ปห้าเซน น่าจะประมาณสอง โอเค สองสกู๊ปนะคะ กำลังดี เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราอบเสร็จเนี่ย เขาก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะท็อปปิ้งนะคะ ด้านบนนะคะ ด้วยช็อกโกแลตนะคะ ใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้จุกๆเลย นี่แหละค่ะ ถึงบอกว่ามันอร่อยแสงออกปากเนาะ ใช้วัตถุดิบดีนะคะ ยังไงขนมก็อร่อยนะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปไม่ต้องยั้งเลยโอเคค่ะ ตอนนี้ก่อนเข้าอบเคาะพิมพ์เบาๆนิดนึง สองร้อยยี่สิบ องศาไฟบนล่างเปิดพัดลมนะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีก่อนที่เราจะปรับอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราอบมัฟฟินไปด้วยอุณหภูมิ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ สิบห้า นาที เล็กก็ลดอุณหภูมิลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อบต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างนี้เรามาผสมในส่วนของช็อกโกแลตกานาชที่เป็นไส้ลาวานะคะ เล็กนำนมสดนะคะ เข้าไมโครเวฟ สี่สิบ วิให้ร้อนเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลต Couverture นะคะ ตัวเม็ดช็อกโกแลตเนี่ยแหละค่ะ วางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าเกิดเป็นช็อกโกแลตที่ออกมาจากตู้เย็นเนี่ย เขายังมีความแข็งเนาะ เดี๋ยวมันผสมเข้ากันยากนะคะ นมร้อนเนี่ย อุ่นในไมโครเวฟแค่ สี่สิบ วิก็เพียงพอแล้วค่ะ ตอนนี้เราคนให้ช็อกโกแลตละลายเข้ากันนะคะ เตรียมถุงบีบนะคะ แล้วก็นำตัวช็อกโกแลตกานาชค่ะ ใส่ลงไปในถุงบีบเลย ไม่แนะนำให้ใช้เป็นช็อกโกแลต compound นะคะ ถ้าจะทำในเมนูช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ เล็กแนะนำเป็นช็อกโกแลตแท้หรือว่าช็อกโกแลต Couverture นะคะ เพราะว่ามันให้รสชาติที่ดีกว่ามากจริงๆค่ะ อร่อยกว่ากันมากเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ รอมัฟฟินเราอบสุกค่ะ และเดี๋ยวค่อยนำตัวไส้ค่ะ หยอดลงไปในตัวมัฟฟิน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยน่าทานมากๆเลย นำมัฟฟินออกจากเตานะคะ เราก็จะต้องเคาะพิมพ์ค่ะ อันนี้ก็คือไล่ฟองอากาศนะคะ ตัวมัฟฟินก็จะได้ไม่ยุบค่ะ นำมัฟฟินนะคะ ออกจากพิมพ์แล้วก็พักไว้บนตะแกรงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอมัฟฟินอุ่นๆนะคะ เราค่อยมาบีบตัวไส้ลาวากันค่ะ เพราะว่าถ้าไม่นำออกจากพิมพ์เนี่ย เดี๋ยวตัวก้นขนมจะแฉะนะคะ ตอนนี้ก็พักมัฟฟินของเราให้คลายร้อนดีซะก่อนค่ะ น่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมากันอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้นะคะ มัฟฟินช็อกโกแลตของเรานะคะ ก็อุ่นแล้วเราก็จะบีบไส้ลาวาใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ เจาะลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็บีบไส้ลงไปได้เลยจุกๆเลยค่ะ เจาะลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็บีบไส้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็วนขึ้นมาด้านบนเนาะ มันจะได้น่าทาน เป็นยังไงกันบ้างคะกับสูตรมัฟฟินช็อกโกแลตนะคะ หรือว่าโอลิมปิกมัฟฟินช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ สูตรนี้นะคะรับประกันความอร่อยเลยค่ะ คุณผู้ชมลองทำดูได้นะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปแบบนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันนิดนึงกับส่วนผสมนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้เป็นเนยเค็มละลาย ให้ตัดส่วนผสมของเกลือออกนะคะ ในช่วงแรกเนาะ แล้วก็การใช้ช็อกโกแลตนะคะ แนะนำเป็นช็อกโกแลตแท้หรือว่าช็อกโกแลตคูเวนเจอร์นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ compound เนาะ เพราะว่ามันไม่อร่อยค่ะ ใช้ของดีๆนะคะ เราจะได้ขนมที่มีคุณภาพ แล้วก็รสชาติดีเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้เราก็ทำมัฟฟินได้ หก ถ้วยนะคะ แต่ว่าเป็น หก ถ้วยที่มีคุณภาพมากเลยค่ะ รับประกันว่าทานแล้วแสงออกปากแน่นอนนะคะ เราเจอกันใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของเล็กแล้วกับเล็กและที่นี่ ChefLek Official ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ